ช่องนกน้อย channel จ้ะ เป็นน้ำผัดหมี่ที่เราใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วจ้ะ เดือดแล้วก็เติมหมี่ลงไปเลย น้ำผัดหมี่เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล ผงนัว กระเทียมเจียว ซีอิ๊วดำ รสดีเนาะจ้ะ พริกป่น เราก็จะไว้แบบนี้จ้ะ ให้น้ำมันแห้ง ก่อนอื่นเราต้องเจียวน้ำมันก่อน เอ๊ย เจียวกระเทียมก่อนจ้ะ เจียวกระเทียมให้มันเหลือง เหลืองเสร็จแล้วเราก็สิได้ใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะจ้ะ เครื่องปรุงตามใจชอบเลย เราจะเอาเผ็ดหรือว่าเอาบ่เผ็ดเนาะ คือเป็น ไอ้แบบนี้เนาะ คือเป็นเงาเงา เป็นกระพริบกระพริบแบบนี้ อี พี สองเนาะจ้ะ ผัดหมี่ น้ำใกล้จะแห้งแล้วจ้ะ ถ้าหมี่มันน้อยเราก็บ่ต้องใส่น้ำหลาย ใส่พอปริมาณให้เท่ากับตัวหมี่ ปล่อยให้หมี่มันดูดน้ำเนาะจ้ะ เส้นหมี่เขาดูดน้ำ หลังจากนั้นก็จะได้เอาหมูที่รวนไว้เมื่อกี้นี่จ้ะ เอามาใส่ นี่ก็คือหมูตัวนี้จ้ะ หมูที่นกน้อยรวนไว้เนาะ น้ำแห้งหมดไป น้ำใกล้แห้งแล้ว หลังจากนั้นเราก็สิใส่หมูตัวนี้ลงไป หมูหมูตัวนี้ก็คล้ายๆกากหมูจ้ะแต่ว่ามันเป็นเนื้อ ค่อยใส่ นี่จ้าเราจะได้มี หน้าตาน่า กินแบบนี้เลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ หอม ใส่หอมไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกน้อยทำคลิปต่อๆไปฝากกดติดตามนกน้อย นำเด้อจ้ะเด้อเจอกัน อี พี หน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วจ้า